ปกติหนูส่งออกสินค้าตู้ ยี่สิบ เอฟ ซี แอล จำนวน สองหมื่น กิโล ใช้ ยี่สิบห้า CBM ใน บี แอล สินค้าจะเกือบเต็มตู้ค่ะ ไม่เคยวัด Dimension จริงเลยค่ะ คราวนี้ส่งของประมาณครึ่งตู้ของ ยี่สิบ นะ เอฟ ซี แอล จำนวน หนึ่งหมื่นห้าร้อยห้าสิบ กิโล วัด Dimension ได้ประมาณ ยี่สิบเอ็ด CBM ใน บี แอล ต้องลงเป็น ยี่สิบเอ็ด หรือ ยี่สิบห้า CBM คะ หรือว่าลงแบบไหน โอเค มาตอบคำถามนี้กันนะคะ ปกตินะคะ เวลาเราทำงานในหน้า บี แอล สินค้าที่ผู้ส่งออกคนนี้เอาของเข้าตู้คอนเทนเนอร์แล้วไปคืนที่ท่าเรือนะคะ สินค้ามันต้องตรงกับอะไรคะ หน้า ซี ไอ แล้วก็ พี แอล ใช่ไหมคะ ก็คือจำนวนสินค้า แล้วก็ราคา แล้วก็จำนวน packaging แล้วก็ CBM น้ำหนักต่างๆ ก็อยู่ใน packing list นะคะ ซึ่งเอกสาร ซี ไอ และ พี แอล ทำไมคะ ไปประกอบร่างเพื่อทำการจองเรือ Booking ทำ บี แอล ซึ่งใน Invoice Packing List ใน Booking แล้วก็ใน บี แอล เนี่ย มันต้องตรงกันและสอดคล้องกันทั้งหมด เพื่อที่จะประกอบนะคะทำใบขนในการส่งออก เพราะฉะนั้นเอกสารทุกอย่างต้องสอดคล้องและตรงกัน ต้องทำไมคะ ระบุตามจริงก็คือ ยี่สิบเอ็ด CBM ค่ะ